โอมปู่เจ้าสมิงไพรปู่เจ้าสมิงฟ้าครอบ ปู่เจ้าพระยาพระครูกูคือพระฤาษีแปดพระองค์ ท่านจึงให้กูมาแก้คุณความและแก้หนามแก้รูปไม้รูปขึงไว้อยู่ตรึงตาแก้ชันนางโรมนานาแก้ไม้เสี้ยมและไม้ปักแก้รูปยักษ์และรูปคนแก้รูปเสือและรูปหนังฝังในหม้อลงราชะครูกูให้แก้กระบอกไม้ทิ่มผีแก้ได้พรหมจารีแลสาวใหม่แก้ได้และแก้ไหมอันฝังไว้ในป่าช้าปากประตูหัวกระได ฝังใต้ที่นอนฝังในแผ่นดินดอนคุมขังสักกะพางปลายดงฝั่งสองฟากฝั่งคงคาทำด้วยเนื้อหนังฝังในไร่นาฝังบนจอมปลวกฝังริมรั้วรวกแลไตถุนฝังใต้กระไดแลมุมบ้าน ฝังใต้ตะพานฝังริมบานประตูฝังริมคูแลบ่อน้ำมึงย่อมเอามาประสมมึงทำด้วยมนแลยาลี้ลับเพ่นผลัดตกลงไม่ทนทานได้ร้องคลางกับต้นไม้ร้องคลางตายด้วยลำบากพระมนกูโอมอ่านกูจะระงับเสียให้หายกูจะแก้ให้คลายจำเดิมแต่นะโมกูจะแก้จำเดิมแต่กอขอกูจะแก้จำเดิมแต่กอกากูจะแก้จำเดิมแต่แรกมึงเขียนแม่หนังสือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเอาอักษรไทยและขอมมาเขียนบาลีสวดเทศนาพระธรรมเจ้าทั้งเจ็ดคัมภีร์ยักขินีมึงเรียนมนต์ชมบมากระทำให้ต้องหน้าและต้องหลังเจ็บปากเจ็บรากฟันเจ็บหูตาทุกสิ่งอันเจ้าของมึงเรียนสิ่งอันใดมาคืนไปหาเจ้าของอาคมมึงสิ่งนั้นโอมเป็นสวาพิษโอมเป็นสิทธิสวาโหมโอมสิทธิสวาหายะ พระครูกูร่ายเป็นราวไม้มึงเอาขี้ผึ้งมาใส่กระบอกกระบอกก็แตกออกเป็นสองภาคมึงทำด้วยน้ำเค็มน้ำจืดที่ใดๆน้ำนั้นก็ไหลไปต้องผู้นั้นไซ โอมกูจะแก้คุณชวาแลคุณขอมซ้อมหน้าไม้หลายเลขกระเลียงแลสัพพจีนจามพลามเทศไทยคืนไปหาเจ้าของอาคมมึงผู้เรียนมนชมบมาโอมสิทธิสวาหายะ
อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภุริโตเวสสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ